บ้านเมืองเราเนี่ย เราก็ได้ลองผิดลองถูกกันมากว่า แปดสิบ ปี จากเราเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นประชาธิปไตยนะครับ ก็หวังว่าบทเรียนทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ยเราน่าจะนำมาทบทวนแล้วก็เอามาช่วยกันหาทางออกให้บ้านเมือง อย่างจริงจัง ที่สำคัญก็คือผู้รับผิดชอบที่มีอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ดี หรือสมาชิกสภาปฏิรูปซึ่งจะต้องเป็นคนให้ความเห็นชอบไม่เห็นชอบรัฐธรรมนูญ ตลอดจนท่านคสช.ก็ดีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ดีนะครับทุกท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องทำทุกอย่างโดยยึดหลักประชาธิปไตยที่ประชาชนและอารยประเทศเขารับได้ ไม่อยากจะให้ใช้อคติส่วนตัวไม่อยากจะให้การทำกติกาหรือการที่จะปฏิรูปปฏิรูปอะไรก็ตามเนี่ย ทำเพื่อกีดกันหรือมุ่งทำร้ายทำลายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ถ้าเริ่มคิดอย่างนี้นะมันก็จะไปไม่รอดนะครับวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเราก็ก็แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย ถ้าเขียนออกมาแล้ว ให้ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสีย ก็จะเป็นปัญหาดังนั้นเมื่อเราปรารถนาจะปฏิรูปปรารถนาจะให้เกิดความปรองดอง การ ดำเนินการทุกอย่างนะครับต้องอธิบายได้ต้องมีเหตุผล ถึงจะทำให้การปฏิรูปครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะครับ ผมฟังกระแสที่ออกมา จะจะถือว่าเป็นการโยนหินถามทางหรือก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ แต่ฟังฟังดูแล้วเนี่ยท่านพูดเหมือน ท่านท่านไม่ได้คิดให้ละเอียด นะครับ อย่างเช่นท่านไปบอกว่า ต่อไปนี้ให้การสมัครผู้แทนราษฎรไม่ต้องสังกัดพรรค ก็เท่ากับท่านไม่เชื่อถือสถาบันพรรคการเมือง ซึ่งจริงๆเนี่ยสถาบันพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นที่รวมความคิดของคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันมีหลักการเดียวกันมีนโยบายเดียวกัน เขามารวมกันแล้วก็ช่วยนำเสนอสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้องเพื่อบ้านเมืองเนี่ยนะครับผลักดันไปเป็นนโยบายรัฐบาล แล้วก็จะทำให้การเมืองของเราเนี่ย มันเข้มแข็งนะครับมันไม่มีความคิดเห็นกระจัดกระจายวันนี้ท่านกำลังจะกลับไปทำให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ น่ะ อ้าวใครอยากสมัครก็ไปสมัคร นี่ผมถามหน่อยเอาง่ายๆในฐานะผมเป็นผู้แทนราษฎรที่เชียงรายมาก็หลายสมัยนะ สมมติท่านไม่ให้สังกัดพรรคเนี่ยผู้แทนราษฎรเวลาไปพูดกับประชาชนเนี่ยจะเอาอะไรไปหาเสียง จะไปบอกเขาได้ยังไงว่าพรรคผมจะทำโน่นทำนี่ มันก็จะกลับไปอีกรอบอีกรอบเดิมอะที่ท่านบอกท่านไม่อยากให้มีการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่มีอะไรจะไปขายนโยบายก็ไม่มีอะไรขายมันก็จะวนไปแจกปลาทูแบบสมัยโบราณอะ ฉะนั้นเนี่ยคิดกันให้ดีนะครับก่อนพูดอะไร หรือบางท่านนะครับก็เป็นถึงครูบาอาจารย์เนี่ยมาเสนอความคิดว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีต่อไปนี้ให้เลือกตรงจากประชาชน เอาอย่างนี้ถ้าเป็นฝ่ายเราเสนอเนี่ยป่านนี้คอขาดแล้ว <laughs> นะครับ ฝ่ายเขาเสนอเนี่ย ผมก็มานั่งคิดว่าเออ เป็นครูบาอาจารย์ก็ศึกษาต่างประเทศก็มาแล้วเนี่ย ผมถามนิดเดียว ให้สมัครนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรง ให้ประชาชนเลือก แล้วไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคเนี่ย ใครก็ได้ร่วมทีมกันไปไปลงสมัคร เกิดท่านได้รับเลือกมาแล้วมานั่งทำงานในสภาในสภาไม่มีสสเป็นพวกท่านสักคนเนี่ยเออท่านจะทำยังไง ก็ได้ยินท่านตอบแว่วๆว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็มาชวนพรรคที่เขามีสสมาเป็นพวก ก็ถามหน่อยเวลาเขามาเป็นพวกเขาก็อยากเป็นรัฐมนตรี ท่านจะเอาตำแหน่งที่ไหนให้เขาในเมื่อรัฐมนตรีที่นั่งอยู่กับท่านเนี่ยผ่านการแอปพรูฟผ่านการเลือกของประชาชนมาแล้วก็จะไปปลดออกยังไง แล้วจะตรวจสอบกันยังไงไอ้คำถามต่างๆเหล่านี้นะครับมันมันมีมากมายฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ย ก่อนจะทำก่อนจะคิดกติกาอะไรก็ ต้องคิดให้รอบคอบ แล้วก็ต้องคำนึงถึงพี่น้องประชาชน ซึ่งเขาเป็นอำนาจ เจ้าของอำนาจอธิปไตย นะครับ ทำยังไงที่ จะต้อง ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชน ผมเองเนี่ยมีโอกาสนะครับ ไปนำเสนอความคิดกับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ผมเสนอไปหลักการห้าเรื่อง ชัดๆใหญ่ๆหนึ่ง รัฐธรรมนูญที่จะเขียนเนี่ย ต้องยึดหลักการประชาธิปไตย ที่ประชาชนและอารยประเทศยอมรับได้ อย่าเขียนด้วยอคติอันนี้พูดไปแล้วอันที่สอง รัฐธรรมนูญต้องส่งเสริมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน เพราะประชาชนเขาเป็นเจ้าของอำนาจประชาชนเขาเป็นควักคนควักเงินภาษี มาให้ท่านเป็นงบประมาณบริหารจัดการประเทศเนี่ย ฉะนั้นมันต้องดูแลประชาชนเป็นเบื้องต้นทำไงจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเขาทำไงจะให้เขามีมาตรฐานการดำรงชีพอย่างน้อยก็ขั้นต่ำ เขาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องให้ได้รับการรักษาพยาบาล ในราคาที่ถูกเหมือนที่พรรคไทยรักไทยทำให้สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทำยังไงลูกเขาต้องได้รับการศึกษาเล่าเรียนอย่างน้อยการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ใช่ลูกคนรวยได้เรียนลูกคนจนไม่ได้เรียนไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นความจำเป็นพื้นฐาน ที่ก็รัฐธรรมนูญก็ควรจะดูแลเขียนไว้ให้ชัด ผู้ยากไร้ จะสงเคราะห์ยังไงผู้สูงอายุจะเอายังไง มันจะได้ไม่ต้องมาต่อว่าต่อขานกันว่าพรรคโน้นพรรคนี้เขียนนโยบายประชานิยมคุณเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกติกาสูงสุดของบ้านเมืองเนี่ยพรรคไหนมาเป็นรัฐบาลก็ต้องเอาไปใช้เพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะครับไอ้เรื่องที่สามไอ้เรื่องนี้สำคัญ ผมก็บอกว่าในเมื่อประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นเจ้าของอำนาจการปกครองประเทศ สถาบันทางการเมืองที่มีอยู่ไม่ว่าสถาบันนิติบัญญัติบริหารตุลาการ หรือองค์กรต่างๆที่รัฐธรรมนูญจะตั้งขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีที่มาหรือยึดโยงกับประชาชน ต้องอธิบายได้ว่าคุณยึดโยงกับประชาชนได้ไงคุณใช้อำนาจแทนประชาชน ได้เพราะคุณมาจากประชาชนหรือยึดโยงประชาชนยังไง ไม่ใช่ประชาชนเลือกสสมาแต่องค์กรอะไรก็ไม่รู้กกตมั่งศาลรัฐธรรมนูญมั่งโน่นนี่นั่น อยู่ดีๆก็มาวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง ก็กลายเป็นคนห้าคนเจ็ดคนเนี่ยมันใหญ่กว่าประชาชนที่เลือก ผู้แทนราษฎรของเขาเข้ามาฉะนั้นมันต้อง จัดวางออกแบบใหม่ ให้ทุกอำนาจเนี่ยต้องยึดโยงอยู่กับประชาชนนะครับให้เห็นความสำคัญของประชาชนและที่สำคัญ ประชาชนต้องตรวจสอบแล้วก็ถอดถอน ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ อันที่สี่อันนี้ก็สำคัญ เราเขียนรัฐธรรมนูญเมื่อปี สี่สิบ เนี่ย เราฝันอยากเห็นเสถียรภาพ ของรัฐสภา สมัยก่อนจะเห็นว่าอยู่กันสามเดือนหกเดือนก็ยุบสภา เดี๋ยวก็เลือกใหม่ ได้สักพักก็เลือกอีก หรือรัฐบาลก็ล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งต่างประเทศนักลงทุนทั้งหลายเขาไม่อยากมาลงทุนในประเทศไทยครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อมั่นในนโยบายรัฐบาลเพราะมันเปลี่ยนบ่อย เราก็อยากจะให้ รัฐสภามีเสถียรภาพรัฐบาลมีเสถียรภาพให้นายกรัฐมนตรีมีภาวะความเป็นผู้นำ ซึ่งรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ที่เราออกแบบมาในที่สุด ก็เป็นไปตามที่เราต้องการใช้มาได้เก้าปี มันกลายเป็นว่ามันมีเสถียรภาพมาก นะ <laughs> นายกรัฐมนตรีมีภาวะเลือกตั้งทีไรก็จะแพ้ตลอดก็ใช้วิธีฉีกทิ้งก็มาเขียน ห้าสิบ ใหม่ คราวนี้ก็เหมือนกันนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็ควรจะต้องเก็บเอาไว้ อันไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนการตรวจสอบมันมันทำไม่ได้ก็ปรับปรุงแก้ไข แทนที่เราจะไปเริ่มออกแบบใหม่ทำใหม่นะฮะซึ่งเป็นเหมือนการทดทดลองของใหม่ก็จะเป็นปัญหาอีก ไม่รู้ว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงแต่วันนี้ ข้อสรุปหรือคำตอบมันพอมี อะไรที่มันบกพร่องก็ทำให้ซะให้ดีนะครับอันนี้ผมก็ได้กราบเรียนกรรมการยกร่าง โดยพระยิ่งท่านประธานกรรมาธิการท่านบวรศักดิ์วันโนก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาด้วยกัน ฉบับ สี่สิบ นะ ท่านศาสตราจารย์ดรสุกิจสุจิตบุญบงการ ก็ก็ล่างวันนี้ท่านก็ไปนั่งอยู่ในนั่นน่ะ คุณหมอกระแสชนะวงรองประธาน สมัยก่อนท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังใหม่ผมก็เป็นลูกพรรคท่านสมัยนั้นผมยังไม่อายุยังไม่ถึงสมัครผู้แทนนะครับก็ทำงานกับท่านมาตลอด ก็ยังหวังว่าท่านเหล่านี้เนี่ยนะจะยึดมั่นในหลักการและเห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆที่พูดมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะผมอยากย้ำ อย่าไปทำลายพรรคการเมือง นะถ้าทำลายพรรคการเมืองก็เท่ากับว่า เราเราก็ทำลายประชาชนเราทำลายอุดมการณ์ และเจตนารมณ์ของประชาชนที่เขามีร่วมกันมันจะกลายเป็นว่าเราอยากให้เขาต่างคนต่างอยู่ แต่ละคนต่างคนต่างอยู่มันก็เสียงไม่ดังนะฮะมันปกครองง่ายถ้าจะคิดแบบนั้นนะครับอย่าไปหวังเลยว่าประชาธิปไตยบ้านเรามันจะก้าวหน้า มันก็กลับไปเหมือนเดิม และสุดท้ายที่ผมเสนอเนี่ยผมบอกว่า ต้องเอาจริงเอาจังกับการกระจายอำนาจ ในการปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะใกล้ชิดกับประชาชนในหลายมิติ โดยเฉพาะยิ่งเขาจะรู้ปัญหาดี นะฮะเขาเป็นเป็นต้นทางในการแก้ปัญหาและพัฒนา เขาจะเป็นคนที่กระตุ้นให้กับพี่น้องประชาชนตามพื้นที่ต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลตัวเองในการแก้ปัญหาในการรักษาสิ่งแวดล้อมเยอะแยะ ฉะนั้นต้องเอาจริงเอาจังในการกระจายอำนาจ ทั้ง บทบาทการทำงาน ทั้งงบประมาณ แต่ทั้งนี้ต้องภายใต้ระบบการตรวจสอบ ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยก็ควรกำกับดูแล และอย่าไปยุ่งกับราชการบริหารส่วนภูมิภาคยังไม่ทันอะไรกับบางคนก็บอกว่าให้ยกเลิกราชการบริหารส่วนภูมิภาค ต่อไปไม่ต้องมีผู้ว่านายอำเภอจริงๆแล้วพวกนี้คือกลไกเครื่องไม้เครื่องมือของส่วนกลางที่จะออกไปเป็นหูเป็นตาและไปกำกับดูแลส่วนท้องถิ่นมันเป็นชั้นๆนะครับถ้าเราเราออกแบบให้ดี และให้มีการถ่วงดุลอำนาจกัน ผมว่าทุกอย่างมันก็ไปได้ดี นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เราเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะฉบับยี่สิบแล้วนะ หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับคน นะครับคนที่ใช้รัฐธรรมนูญ อย่าเบี่ยงเบนอย่างไปตีความเข้าข้างตัวเองอย่าใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญ เมืองไทยเรานี่มันเสียอย่าง มีกฎหมายไว้เพื่ออะไรครับแทนที่จะไว้เพื่อปฏิบัติตาม มีกฎหมายไว้เพื่อแหกกฎ มีรัฐธรรมนูญไว้อาจจะมีคนบางกลุ่มที่ไม่เคารพรัฐธรรมนูญนะทำอะไรนอกเหนือจากกฎเกณฑ์ในรัฐธรรมนูญ ตีความเข้าข้างตัวเอง จนกระทั่งในที่สุดมันก็ทำให้รัฐธรรมนูญดูเหมือนไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องประชาชนมองแล้วก็ไม่อยากรักไม่อยากหวงแหนกติกาอันนี้เพราะมันเบี่ยงเบนมันบิดเบือนฉะนั้นต่อไปถ้าจะเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยก็ขอร้องนะครับ เขียนซะให้ มีหลักมีเกณฑ์เขียนโดยยึดหลักประชาธิปไตย และขณะเดียวกันก็ต้องเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเขามีส่วนร่วมที่จะแสดงความคิดเห็น เขาจะได้รักได้หวงแหนและช่วยกันดูแลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของเขาครับ
ท่านครับในฐานะที่ท่านเคยเป็นสสรปี สี่สิบ นะครับ กับปัจจุบันสสรปี ห้าสิบ ความเหมือนความแตกต่างที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องของการที่ไม่เปิดโอกาสให้ ภาคส่วนประชาชนเข้าไปมีส่วนในการเสนอความเห็นมากนักนะครับ อย่างอื่นที่ท่านมองเห็นเนี่ยมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
ก็ต้องเริ่มจากที่มา ของของสสรหรือกรรมาธิการยกร่าง คือคือคือชุดเนี้ยเขาเรียกเป็นกรรมาธิการยกร่าง แต่สมัยผมเขาเรียกว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญ ของเราเนี่ยจะมาจากจังหวัดละคน นะครับ ก็ให้แต่ละคนในจังหวัดไปสมัคร เขาใช้คุณสมบัติจบปริญญาตรี ใครจบปริญญาตรีสนใจก็ไปสมัครสมัครเสร็จก็เลือกกันเอง เลือกกันเองได้มาจังหวัดละสิบคน แล้วลบคะแนนออกเรียงลำดับอักษรมา แล้วมาให้รัฐสภาส่วนกลางในเลือกเหลือจังหวัดละคน อันนี้ส่วนที่มาจากจังหวัดอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการเอามาจากนักวิชาการ ด้านรัฐศาสตร์ด้านกฎหมายมหาชนด้านบริหารราชการแผ่นดินอีกส่วนหนึ่งรวมกันได้เก้าสิบเก้าคน อันนี้คือความแตกต่าง ที่มาจะมาจากประชาชนส่วนหนึ่ง ยึดโยงกับประชาชนจะมาจากภาควิชาการ หลากหลายสาขาอีกส่วนหนึ่ง แต่วันนี้ก็เป็นเรื่องที่คสช.ตั้งมา สภานิติบัญญัติแห่งชาติเลือกสรรมานะครับก็เอามาประกอบกันก็เป็นกรรมาธิการยกร่าง และกำหนดสเปคเรียบร้อยว่าประธานต้องหัวหน้าคสช.เป็นคนตั้ง เอาละจะมาที่มายังไงผมก็ไม่ว่าดูองค์ประกอบก็ดูเหมือนหน้าตาก็ดูดี นะครับ แต่หน้าตาดูดีเนี่ย จะต้องเป็นตัวของตัวเอง นะก็หวังว่าจะไม่มีใบสั่ง วันนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้ยมีการเขียนไว้แล้ว ตอนนี้เขาก็ออกมาถามไปอย่างนั้นแหละสร้างความชอบธรรม ถามความเห็นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ถามความเห็นพรรคการเมือง ในขณะที่พรรคการเมืองในเวลาถามเนี่ยนะก็ไม่เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองดำเนินกิจ